สวัสดีครับ นี่คลิปนี้เราจะพามาดูของเด็ดอีกคันหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว Benz ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เป็น C Class ตัว ห้า ประตูนะครับ พอเป็นตัว ห้า ประตูมาแต่งนี่เขาบอกว่าดูเป็นผู้ดีไฮโซมากๆนะครับ คันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็ประมาณครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับ จะมีล้อนะครับ ยางแล้วก็จัดทรงด้วยช่วงล่าง Head Drive ตัว Euro Spec นะครับ คันนี้ล้อจะเป็นตัวแบรนด์ บี ซี Force นะครับ เป็น เอช ซี เอ ตัว สามแปดสาม เอส นะครับ จะเป็นสีทอง Royal Gold นะครับ จะเป็นทองอ่อนๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู fitment นะครับ เต็มซุ้มเป๊ะๆนะครับ แล้วก็เน้นกดเตี้ยมากๆนะครับ คันนี้แต่จำไม่ติดนะครับ ทางเราก็ยังปรับสูตรนุ่มๆให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ออฟเซ็ตล้อกับเบอร์ยางทุกอย่างมันลงตัวหมดนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีขนาด แปด นิ้วครึ่งนะครับ จับคู่กับยาง สอง สอง ห้า สาม ห้า ยี่สิบ นะครับ ส่วนด้านหลังจะมีขนาด เก้า นิ้วครึ่งนะครับ จับคู่กับยาง สอง สาม ห้า สามสิบ นะครับ นี่ นี่เพื่อนๆว่าเป็นไงบ้างครับ น็อตล้อก็จะเป็นตัว เอ็ม วัน นะครับ เราฝังเป็นแบบตัวผู้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเมียเป็นแบบ เอ็ม วัน เช่นกันนะครับใครที่ใช้รถยุโรปแนะนำนะครับ ตัวช่วงล่าง Head Drive Euro Spec นะครับ ถ้าเน้นขับชีวิตประจำวันนี่เป็นโช้คที่นุ่มๆอีกตัวนะครับ ที่ราคาไม่สูงนะครับทรงมันหล่อมากครับ เพื่อนๆท่านใดที่ขับรถยุโรปนะครับ อยากได้ล้อแบรนด์ W-Work นะครับ หรือเป็น บี ซี Force นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้เราก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวดูคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะพามาชมรถเด็ดๆเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณครับ